โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้เราก็มาอยู่กับ aw8 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Sweet Bonanza กันอีกครั้งนะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาทำการซื้อ feature นะฮะมาต้องซื้อแจ็คพอตหน่อยแล้วล่ะนะฮะ โอเคตอนนี้ผมมีงบอยู่ 8,000 นะฮะ 8,400 นะฮะผมจะซื้อ ทีละ 3,000 เลยนะฮะ จัดมา feature 3,000 นะฮะ ปึ๊บปึ๊บ Sweet Bonanza ธรรมดานะ จริงผมชอบสีสันที่มันเป็นของคริสต์มาสนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาเจอนะฮะ17ว่ะ127ว่ะเป็นไปได้ไงวะ องุ่นว่ะ คูณ8ครับ โหนิ่งว่ะ โอ้คูณ10โอ้โหอมยิ้ม แหม96เนี่ยนะ สถานการณ์ตอนนี้อยากจะบอกเลยว่าเมาขี้ตามากๆนะแบบเพิ่งตื่นมาสดๆแล้วก็อัดเลยนะ ฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่กล้วยนะฮะนี่ลูก แอปเปิลนะโอ้มีสี่เหลี่ยมมีห้าเหลี่ยมด้วยฮะแล้วก็คูณ7ไปครับจังหวะนี้900เป็นเมกานะฮะ น่าจะมีสักคูณ50นะ อ้าวเงียบไปรอบนี้ ไปครับหายไป 1,500 แล้วฮะ <laughs> โอเครอบที่2ครับ ก็จริงผมมีอีกหลายรอบนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนั่น แต่เริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 นะฮะเฮ้ยคูณ100โอ้โห เฮ้ยสักกูตื่นเลย นะฮะ โอเคคูณ11ไป217นะฮะโอ้โหไม่ค่อยดูเดือดเลยวะ นะไม่ค่อยดูเดือดเอ้ยกล้วยวะ แอปเปิล6ไอ ห้าเหลี่ยมนะฮะ จัดไปที่คูณ14ฮะ 1,700 ฮะ โอเค ปึ๊บ จัดไปครับ นิ่งฮะ ปึ๊บก้อนสบู่ มาพร้อมคูณ4กับคูณ8นะฮะ จัดไป720นะ nice ขาดอีก มาหน่อยเว้ย กล้วยอ้าวกล้วยไม่มาอะไรวะเนี่ยคูณ10 240โอ้โห ขาดทุนบาท50ตังค์ไม่ได้หรอกนะ มาไม่ได้หรอกนะ มา ชึบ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  รอบแรกหนึ่งเฮ้ยของอมยิ้มนั่นแหละดีมากนะ โอเค ปึ๊บ นิ่งฮะ นิ่งดี สวย อย่างเงี้ยแหละ แม่งไอที่ให้มาแถมมาหายไปแล้วครับ โอ้โห โอ้โห เอานึกว่า จะมีอีก105ฮะ สงสัย 3,000 มันเป็นของแสลงครับผมนะเนี่ยนะ ปึ๊บกล้วยมา คูณ2คูณ6คูณ8ฮะ10 บาทฮะ นิ่ง เฮ้ยโอ้คูณ15 20อะไรวะเนี่ย มันไม่ใช่แล้วฮะมันไม่ใช่แล้วมันต้องโอ้เพิ่มที 6,000 เลยหรือไม่เอาไม่เอาไม่เอา3,000เนี่ยแหละนะฮะ จัดไป ชึบ สวัสดียินดีด้วยคุณชนะแล้วลูกท้อลูกพีช3 2 4โอเค ปึ๊บ เอ้ยแอปเปิลโอ้กับตัวคูณเยอะมาก เอาลูกท้อมาลูกท้อก็มา คูณ10ก็มาแตงโมก็มา มาหมดนะคูณ27ไป 2,000 นะฮะ แต่ยังไม่ success กับต้นทุนเราสักเท่าไหร่ โอเคกล้วยมาฮะ ปึ๊บ คูณ14 273เนี่ยนะ Oh no โอ้โห I cannot ไอ้ I can't นะฮะ I can't ปึ๊บ I can't นะฮะเป็น คำย่อของ I cannot เอ้ยสี่เหลี่ยมว่ะ เฮ้ยองุ่นว่ะ โอ้โห คูณ15ฮะ จัดไปที่2,400ฮะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นะฮะ ปึ๊บ เหลืออีก ปึ๊บ ปึ๊บ สี่เหลี่ยมกว่าคูณ6นะฮะเอ้ยมีคูณ10หล่นลงมาด้วย เพียบ หมดแล้ว นะคูณ16ครับเอ้ยมีขโมยโอ้ เท่าไหร่ 7,000 แล้วฮะเอ้ยโอ้โหยังไม่หมดยังมีแตงโมกับคูณ12คูณ5เท่าไหร่ฮะ255นะฮะ โอเคแสดงความยินดีคุณรับเลย 7,000 นะฮะ โอเคตอนนี้ได้เท่าทุนแล้วนะมากด 6,000 กันดีกว่านะอีกครั้งหนึ่งนะอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ฟึบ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 นะฮะ อย่าขาดทุนเป็นพอนะ นะ ปึ๊บคูณ20กูไปแล้วนะฮะ อมยิ้มอ่ะ โอ้โห15ตายแล้วอันนี้กด 6,000 ด้วยนะครับเนี่ย ตายแล้วครับ แอปเปิล กล้วยนะฮะ มีอะไรไหมแตงโมนะคูณ4ลงมาด้วยนะฮะ จัดไปที่ 2,200 นะฮะ ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่ ปึ๊บกล้วยสี่เหลี่ยมด้วย ถูกต้อง โอ้โหจัดไปครับ จัดไปที่ 2,900 เอ็ดเคนะฮะ ปึ๊บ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  นั่นแหละ กล้วยมาตัวคูณน่ะตัวคูณ ตัวคูณ หมุนด้วยนะฮะตัวคูณนะ ตัวคูณไม่มีว่ะทำไมวะเนี่ยตัวคูณดันมาอยู่ตรงนี้ โอ้โหตัวคูณเยอะๆ โอ้คูณ20ก็มา โอ้โหเฮ้ยมันอยู่ไม่ได้หรอกนะมันต้องเอาอีกรอบหนึ่งนะ <laughs> อยู่ไม่ได้หรอกนะฮะ ปึ๊บปึ๊บไปนะฮะครั้งสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวมันเลยเวลาคลิปนะ ผมตั้งใจจะทำคลิปสัก7 ถึง 12 นาทีนะครับ โอเคกล้วยมา ปึ๊บแตงโมมา ลูกท้อ นิ่ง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 ลงมาดิ สวยคูณ6ฮะ500ไป เบาๆนะฮะ ก้อนสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมไม่มาล่ะ โอ้ 1,200ฮะเป็นไนท์ โอเค แต่ยังมีอีก 4,000 ที่เดินทางไปถึงนะ นิ่งครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสี่เหลี่ยมกับคูณ10สวย สวยนะคูณเป็นคูณ16ครับ3,200สวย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 ดีครับดีทำดีฮะทำดีครับทำได้ครับ สวยฮะ ทำดีฮะ มาหน่อยฮะ มันต้องอย่างนี้ดิวะ <laughs> ขออีกทีแล้วกันนะ หวังว่าคุณจะไม่นานเกินไปนะฮะ โอเค มันต้องอย่างนี้ดิวะ เอาดิวะ <laughs> มานะ ปึ๊บเดี๋ยวผมว่าผมจะหาคอนเทนต์ลงช่องของ Big Eye Channel นะฮะ ปึ๊บปึ๊บโอเค495นะฮะ ใครมี อยากจะให้ทำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาไว้ด้านล่างนะฮะ โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บกล้วยฮะ ไม่มีว่ะ โอ้โหคูณ12มา โอ้นิ่งเลย เฮ้ย สบู่ เพียบ ได้อีก5รอบฮะได้อีก5ครั้งฮะคูณ8หล่นลงมาด้วยฮะแตงโมอ่ะ โอ้สวยฮะมีคูณ8ด้วยนะฮะ2,000 ยังได้บิดอีก5ครั้งนะฮะ จัดมาครับ ปึ๊บแตงโมอ่ะคูณ10ด้วยนะฮะสบลู กล้วยกับคูณ8องุ่นด้วยนะฮะสี่เหลี่ยมด้วยเฮ้ย คูณ15ก็มา มันต้องงี้ดิวะ10,100นะฮะโอ้โหเนี่ยแหละที่เราตามหานะฮะ มันต้องอย่างนี้ดิวะโอ้โหแล้วยังไม่จบนะฮะมีคูณ10โอ้มีคูณ22ได้มาอีก 1,900 มาดิวะก็มาดิวะ โอ้คูณ25กล้วยมาขอ free spin ขอ free spin อีก <laughs> ขอ free spin อีก โอ้หมดแล้วครับ ได้มาอีก1,000นะฮะเป็น nice ไปนะโอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง ลูกท้อมานะฮะ โอเคคูณ4กับคูณ8นะครับคูณ12นะฮะ ชืบอันนิ่งนะโอเค จัดไปเบ็ดเสร็จที่ 16,000 16K นะ 16,700 นะครับ อ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครอยากจะให้ทำคลิป เกมไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปใต้ description นะอ่านทุกคลิปแน่นอนนะครับก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามช่อง Big Eye นะครับผมช่องใหม่ของผมมาจนถึงตอนนี้นะฮะก็จะพยายามพัฒนาคอนเทนต์ให้ดีๆขึ้นไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีนะ ปิดคลิปอ่ะ นะเล่นมุงนี้อีกอะ